ก็กลับบ้านเรานะครับในรอบ กี่ปี4 ปี เอาหนึ่งสองสามอึ๊บ โอเค ดู ย่อ ย่อ ดูครับครับ ครับผมพบกับเราครับ ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบครับผม ก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ก็กำลังเตรียมตัวขึ้นรถนะครับ FC นะครับ กำลังเตรียมตัวขึ้นรถนะครับ เราไปดูว่ามีใครขึ้นบ้างแล้วเลย เห็นข้างหน้านี่คือ รถของพลายวันชัยนะครับ นี่ครับ ก็ขึ้นแล้ว3 คันนะครับ ยังเหลืออีก1 คันก็ของพลายวันชัยนะครับ ถอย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  เอาตัวนี้ไปด้วยเหรอ
ไปด้วย
มานี่ ย่านความสูงในเขานี่
เดี๋ยวมาก่อน
สิงโตสิงโต ก็กลับบ้านเรานะครับในรอบ กี่ปี4 ปี เอา1 2 3อึบ โอเค บ้านกลับบ้านกลับบ้าน เป็นไงคุณตาดีใจไหม
ไปยังไงไปทาง
ล็อกข้อมันเลย
ของฟานหนุ่มจุลินก็มาช่วยนะครับ
ก็กลับบ้านแล้วนะครับ ก็มีทั้งหมด4 เชือกนะครับ4 เชือก เชือกละคันนะครับ ครับผมตอนนี้ก็กำลังรอนะครับ กลับบ้าน นี่ครับ ทั้งหมด4 เชือก4 คันนะครับ
รถแค่นี้ผมขับนี่ควันท่วมรถคามือแล้วเนาะเกี่ยวเนาะ เจอเกี่ยวไปนี่ปวบควันขึ้น
แต่ว่าคันนี้
ว่าแต่จะไม่กลาง
เจอคนทรงคนยังควันดำผมนี่
คุณตา อยู่นั่นบ่
นั่นแหละถามหาไปไหนมา
นู่นมาหาเพื่อนครับ ออกกี่โมงนี่
จะออกเดี๋ยวนี้แหละอยู่ทำไม ก็ไปเดี๋ยวนี้แหละ
โอเค
ไปกินข้าวอยู่ไหนไปกินข้าวอยู่ไหนครับ คุณแล้วเลยบอวินไปคุณแล้ว ข้าวใส่กินข้าวกับน้องคุณแล้ว คุณแล้วไปกินคุณแล้วนู่นที่แดงคุณแล้ว
โอ้
กินข้าวแรงบ่
กินได้ครับเบาหวานขึ้นฮะ
กินหอนโดนดินแดง
มึงจะไปขึ้นน้ำน้อง
โอเคนะครับเดี๋ยวตอน
ของเบานี่ปลายทองมันหนัก
กลางทางนะผมจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผม ค่อยๆขี่ตามกันไปนะครับ FC โอเคครับผม ก็ตอนนี้ เรากำลัง พักด่านกักสัตว์อยู่นะครับ จอดให้น้ำก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง เอ๊ะใช่ยังนี่ ก็ฉีดน้ำให้คุณยายอยู่นะครับนี่ ก็วันชัย เป็นไงคุณตา
โอ้ย ร้อนนะ
ร้อนบ้างไม่ร้อนบ้าง
ครับ ทางที่เขาร้อนนะผม
ก็บางทีก็มี ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับ
ครับผม
โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะอัปเดต
พอแล้วพอแล้ว
ไปเรื่อยๆครับผม
ไปเรื่อยๆแล้วก็จะถึงแล้วครับผม
ใกล้จะถึงแล้วนะครับ
ไม่นานแล้วครับไม่เกิน3 4 5 6 7 ชั่วโมง
ก็ตอนนี้เราพักกินข้าวอยู่นะครับ พลายวันชัย ตกมันแล้วครับ
สงสัยจะตื่นเต้น
บ่อน้ำมันแตกแล้ว สองข้างเลยบอกข้างเดียว
เดียว
ออกข้างหนึ่งนะครับ FC ข้างซ้ายนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ นี่ครับ ออกแล้วนะครับนี่ โอ้ เขาไม่เป็นไรหรอกมั้ง ไม่เป็นไรหรอกครับ สิงโต นี่ครับทีเด็ดอยู่นี่ อยู่ อยู่ ดูครับพามาด้วยนะครับนี่ กี่ปีแล้วนี่
2 ปี
2 ปี 2 ปีแล้วนะครับนี่ชื่อสิงโต ไปกับพี่วันชัยด้วยนะครับ เขาคุ้นกันอยู่มั้ง
คุ้นอยู่ครับ
คุ้นกันอยู่นะครับก็ตอนนี้เราเลยบอวินมาแล้วนะครับ เลยบอวินมาแล้ว ก็ทำตัวดีๆเนาะ จะได้ถุงบ้านแล้ว ก็ตกมันเขาเคยออกไหม
ออกครับออกเพิ่งออกหายเมื่อ
อ๋อ อาทิตย์ที่แล้ว เดือนถึงเดือนแล้วบอก
2 เดือนเกือบ2 เดือนแล้วครับ
อ๋อเขาเคยออกอยู่นะครับ FC แต่ตอนนี้ก็ออกแรงกว่าเดิมอีก
ออก ที่ 20 มกราคม
อ๋อ
ถึง 20 เมษายน
ครับผม
เที่ยวแรกในเที่ยวสองกำลังจะมา
เที่ยวสอง
เที่ยวสองเมื่อปีก่อนเขาออกวันที่
โอ้
20 เดือนหน้า
ครับผม
โอ้วันที่ 13 เดือนหน้า
ครับผม โอเคครับผม
น่าจะมาก่อนเนี่ย
ออกเยอะเหมือนกันนะครับนี่ สิงโต เยอะ เยอะ
อย่าทำกินได้เลย
ก็ตอนนี้เรากำลัง
แล้ว
เข้าถึงเขต บ้านเราใช่ไหมคุณตา
ใช่ครับเขตบุรีรัมย์ครับผม
เข้าเขตบุรีรัมย์แล้วนะครับ
เขตบุรีรัมย์กับเขตสุรินทร์แล้ว
นี่
ประมาณสัก100 กว่าโล
ครับผม ข้างหน้าก็คือคุณยาย
คุณยายนั่นนะผม ยายอะไรนะลืมแล้ว
ของต๊อกแต๊กนะครับ
ยายจัน ครับยายจันดี
นี่ครับ
อะไรอีก
ข้างหน้านี่นะครับนี่ ใกล้จะสุดแล้วนะเข้าเขตบุรีรัมย์แล้วนะครับ
แต่เวลาก็แน่มันก็ทำดังเอง รอบไปของรุ่นครับ นี่ครับ
ไปก่อนแล้วนะคุณยาย ก็ถึงบ้านแล้วนะครับ ก็ ออกมา9 โมงนะครับออกมาตั้งแต่9 โมง รับขวัญรับขวัญ
เด้อไม่
รับขวัญรับขวัญ รับขวัญหน่อยคุณตา
บ่ล็อกเฮ็ดจังได เอ๊ะไอ้รถ อาทิตย์ไอ้รถเราย่องติดเสือ ครับเร็ว
ถึงบ้านแล้วนะครับ ครับผมก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ ก็ตอนนี้เราถึงบ้านอย่างปลอดภัยแล้วนะครับออกมาตั้งแต่9 โมงก็ถึงบ้านประมาณ6 โมงนะครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณที่เป็นห่วงนะครับ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมติดตามกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วสักไปด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนาน ครับผมสวัสดี